ปลาแซลมอนนะครับ กิวปลาแซลมอน นี่โรยเกลือนะครับ ใส่พริกไทยนิดหน่อยนะครับ แค่นี้ ก็อร่อยแล้วนะครับ ให้สุกเลยนะครับ เกลือกับพริกไทยแค่นี้ครับ สุกเลยครับ เราชอบกินสุกนะครับ ปลาแซลมอน แซลมอน ใกล้สุกแล้วครับ ให้สุกถึงข้างในนะครับ ไฟอ่อนๆนะครับ อ่อนๆ เนี่ย จะสุกถึงข้างในนะครับ นิดหน่อยครับ แต่กระทะนี่มันลื่นอยู่แล้ว เป็นกระทะแบบเคลือบอะ ทีฟาเนี่ย กินกับอะไรก็อร่อยนะครับ วันนี้มีส้มตำราดแซลมอนเลยนะครับ ปูปลาร้าด้วย ใส่น้ำจิ้มนะครับนี่ โอปาซอสนะครับ ซอสพริก สไตล์เกาหลีนะครับ ราดไปกินเลย หวานๆ อร่อยๆ หอมๆ ครับ มื้อเย็นนี้ครับ กินกัน ข้าวเหนียวคนละห่อครับ สามคน โอเคครับ สวรายงาน มื้อเย็นนี้ แซลมอนกริลนะครับ ใส่น้ำมันนิดนึงแล้วทอด ให้มันเหลืองๆครับ สุกข้างในแน่นอนครับ ไฟอ่อนๆนะครับ